ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงที่ใช้ในการย้ายกลายพันธุ์หรือสถานะต่างๆ จากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเป็นความสามารถที่โกงสุดๆในตอนนี้เลยนะ อืม สัตว์เลี้ยงที่ว่ามาจะมีทั้งหมด สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้า T-Rex และเจ้าสไปโนซอรัสครับผม ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับ ผมมีร้านบริการเกม Roblox คุณภาพมาแนะนำ จดทะเบียนบริษัทแล้วเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลย Nemo Shop โดยเฉพาะ map Grow a Garden นะครับ มีสัตว์เลี้ยงเทพๆเนี่ยขายในราคาถูกมากๆ ผลแพงๆก็มีบริการ เอ เอฟ เค ก็มีให้ หรือกด game pass map อื่นๆก็มีอีกเพียบ สามารถเข้าไปจัดกันได้ในเว็บไซต์ หรือจะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนในเพจ Facebook ก็ได้ครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการทำความรู้จักกับสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแรกคือนี่เลยเจ้า T-Rex นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้ยากที่สุดในไข่ไดโนเสาร์สัปดาห์แรกนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดไข่ให้ดูก่อนนะครับ นี่เลยท่านผู้ชมมาไข่ฟองนี้นะครับ Dinosaur Egg นะครับผม โอกาสที่จะได้ T-Rex คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม ซึ่งผมดวงดีนะครับ ได้เจ้า T-Rex มาถึง สาม ตัวกันเลยทีเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีก สอง ตัวนะครับ นี่อยู่ในกระเป๋านะครับผม อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้า T-Rex กันนะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ทุกๆประมาณ สิบแปด นาทีนะครับ เจ้า T-Rex เนี่ยจะทำการกินสถานะกลายพันธุ์แบบสุ่มนะครับ ของผลไม้ หนึ่งผลในสวนของเรานะครับ แล้วก็เอาไปพ่นให้อีก สี่ ผลนะครับ ผมแบบสุ่มอีกทีหนึ่งนะในสวนของเราเหมือนกันนะครับ ก็คือประมาณว่าเสียหนึ่งแต่ว่าจะได้ถึงสี่ครับ มันเป็นการกระจายสถานะกลายพันธุ์นะครับที่โคตรจะดีเลยนะท่านผู้ชม แป๊บแป๊บเดียวเนี่ยบอกเลยว่ากลายพันธุ์เราจะเต็มสวนไปหมดเลยนะครับเหมาะกับผู้เล่นที่ปลูกต้นไม้เนี่ยในสวนไว้หลายๆต้นนะครับแบบผมเนี่ยแหละ เดี๋ยวถ้าไงจะทดสอบให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะเผื่อใครยังไม่เคยเห็นความสามารถของมันนะครับ สักครู่นะท่านผู้ชมผมจะทำการเก็บเจ้าสไปโนก่อนนะครับ แล้วก็เอา T-Rex ออกมาให้หมดเลยนะครับผม สาม ตัวนะ มาครับทุกผู้ชมตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับเจ้า T-Rex ตัวแรกนะเลเวล สามสิบสี่ นะครับ cooldown เขาก็เลยเร็วสุดเลยนะ ยี่สิบ วิครับทุกผู้ชมสักครู่นะนี่ผมก็วางดิโลลงไปเล่นๆด้วยสองตัวนะครับ เออไม่ต้องงงนะว่าโผล่มาจากไหนนะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตัวไหนวะ ตัวนี้ตัวนี้ เอาแล้วครับ เขาเดินไป สุ่มนะครับผมว่าจะไปกินสถานะอะไรนะครับ อ๋อ น่าจะไปกินของต้นมะพร้าวหรือเปล่าเนี่ย งาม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 พุ่มพ่นไปแล้วครับทุกผู้ชมฮะ เป็นสถานะเคลนะครับ หรือว่าสถานะ ดินเหนียวนะ ก็ สุ่มมากินได้สถานะห่วยแตกนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามารอดู T-Rex ตัวที่สองกันนะครับทุกผู้ชม ห้า สี่ เดี๋ยวผมซูมออกก่อนนะ เริ่มแล้วท่านผู้ชม เขาจะไปกินต้นไหนผมไม่รู้เลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะดูว่ามันพ่นใส่ต้นอะไรบ้างนะครับ ไหนพ่นเลย พรุด โอ้ สถานะเคลอีกแล้ว โอ้โห แล้วพ่นใส่ honeysuckle ผมสองต้นนี้เนี่ย แล้วเหมือนจะได้เป็นพวก bone blossom ด้วยนะครับผม เอ้ย มันเป็นอะไรกับสถานะดินเหนียวเนี่ย สภาพ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอดูตัวสุดท้ายนี่พ่นช็อค โอ้ย ตัวสุดท้ายครับผู้ชมฮะ โอเค พ่นช็อคใส่ honeysuckle ทั้งสองต้นนะครับ แต่ว่ามันติดช็อคอยู่แล้วไง เออ แล้วก็พ่นใส่ เหมือนจะเป็น bone blossom นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ คือถ้าเราปล่อย T-Rex เนี่ยไว้ตลอดนะครับ มันก็จะคอยพ่นแล้วก็คอยกระจายสถานะต่างๆ จนสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเต็มสวนแน่นอนครับทุกชม เพราะว่ามันเป็นการเสียหนึ่งแล้วได้สี่ครับ เราจะเสียหนึ่งได้สี่เสียหนึ่งได้สี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม แล้วถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมนะครับ มี T-Rex เนี่ยไม่ครบแปดตัวนะท่านผู้ชมก็เอาปลาหมึกมาใส่ก็ได้นะครับ อย่างผมมี T-Rex สามตัวใช่ไหม ผมก็เอาปลาหมึกมาอีกห้าตัวนะครับ เอามาใส่ มันก็จะ copy ความสามารถของ T-Rex นะครับ ทีนี้แหละท่านผู้ชมแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ โอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ตัวที่สองนะครับ ที่จะช่วยย้ายสถานะกลายพันธุ์ให้กับเรานะครับสำหรับเจ้าสไปโนซอรัสครับผมเอาออกมาเลย
Wow.
เฮ้ย เลเวลสี่สิบอ๋อ อย่างเท่เลยนะ ผมว่ามันเป็น ไดโนเสาร์ที่เท่มากๆนะครับท่านผู้ชม ผมนึกถึงไอ้เรื่อง Jurassic Park ภาคสามมาท่านผู้ชมใครเคยดูมั่ง ไม่รู้เด็กๆสมัยนี้เขาจะได้ดูทันหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ ในซีนที่เขาต่อสู้กับ T-Rex แบบมันเมานะท่านผู้ชม อ่าก็ประมาณนี้นะครับเอาไปสั้นๆเนาะ ซึ่งสำหรับเจ้าสไปโนนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้ยากที่สุดเหมือนกับ T-Rex เลยนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในไข่ใหม่ นี่ครับทุกชม Primal Egg นะครับผม เป็นไข่ไดโนเสาร์สัปดาห์ที่สองนะ โอกาสที่สไปโนจะออกก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับ T-Rex เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้าสไปโนกันต่อเลยนะครับทุกชม ทุกๆประมาณ สิบแปด นาทีนะครับเขาจะทำการสุ่มกินกลายพันธุ์นะครับจากผลไม้สี่ผลที่อยู่ในสวนของเรานะครับแล้วก็ทำการพ่น ใส่ผลไม้ผลเดียวแบบสุ่ม นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือผลไม้ที่เราติด favorite ไว้นะครับหรือว่าติดหัวใจไว้นะ นะครับก็คืออันนี้นะครับทุกชมถ้าเราติด ไว้ที่ผลไหน นะครับเจ้าสไปโนเนี่ยก็อาจจะไปพ่นใส่ผลนั้นนะทุกชม อืมประมาณว่าย้ายสี่สถานะกลายพันธุ์นะครับไปรวมที่ผลเดียว นะทุกชมซึ่งมันเหมาะกับผู้เล่นสายทำผลใหญ่ นะสายเน้นไปที่ผลเดียวให้แบบดีสุดๆไปเลย นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะ ถ้าไงอันนี้ อาจจะต้องลำบากกันนิดนึงครับเพราะว่าผมจะต้องถอด favorite ทุกต้นนะครับแล้วก็เหลือไว้ต้นเดียวเพื่อให้สไปโนเนี่ย มันเลือกที่จะเอาไปพ่นต้นนั้นนะครับทุกชมไม่งงเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะถอด นี่เลยนะครับ เริ่มที่หูช้างก่อนเลยครับทุกชม ตอนนี้ก็พยายามอย่ากด E เก็บเด็ดขาดนะครับทุกชมไม่งั้นเงิบแน่นอนนะ หายทั้งสวนแน่นอนครับทุกชม ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ทานตะวันเอาออกด้วย อู้ อันตรายมากนะครับตอนนี้ผมกำลังทำ บางสิ่งบางอย่างที่โคตรจะเสี่ยงเลยนะทุกชม เออแต่เพื่อท่านผู้ชมจะได้ดูรีวิว นะครับผมยอม เออบนบัสซัมผลเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันใหญ่เพราะอะไรเว้ยท่านผู้ชมอยู่ๆมันก็ใหญ่ผมไม่ได้ใส่สปริงเกอร์ไม่ได้ใส่สูตรอะไรสักอย่าง นะครับใหญ่เฉยเลยแบบงงๆเนี่ย แล้วก็ไอ้ต้นนี้ผมว่ามันสวยดีนะไอ้ต้น Firefly Fern เนี่ยท่านผู้ชมสวยมากนะครับ ผมก็เลยปลูกไว้ แต่ขออนุญาตถอดก่อนนะจ๊ะ โอเคฝั่งนี้อ่ะ เหลือ honeysuckle อันนี้โอเคถอดครับท่านผู้ชมฮะ ผมจะ favorite นะครับหรือว่าติดหัวใจเนี่ยไว้แค่ต้น honeysuckle ต้นนี้นะครับท่านผู้ชม นั่นหมายความว่าเจ้า Spino เนี่ยจะกินสถานะกลายพันธุ์สี่อย่างนะครับ แล้วก็เอามาพ่นให้เจ้า honeysuckle ต้นนี้ต้นเดียว เดี๋ยวเรามาจำกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าต้น honeysuckle ของผมนะครับ จะมีทั้งหมดนะครับกลายพันธุ์ก็คือ สิบเอ็ด สถานะนะท่านผู้ชม แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่าถ้า Spino ทำงานเนี่ย มันจะเพิ่มเป็นกี่สถานะนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป เอาละครับผมเดินไปเหมือนจะไปขโมยกินสถานะกลายพันธุ์ของหูช้างครับทุกผู้ชมฮะ งาม หายไปเลย สถานะอะไรไม่รู้ มันยังไม่บอก เอาแล้วเขาเดินมาช้าๆมากินไอ้ต้นนี้อีก งามงามโอ้โหกินยับเลยท่านผู้ชม พ้นแล้วบูมสถานะ pollinate โอ้แต่ว่ามันเป็นสถานะซ้ำครับท่านผู้ชมนะบางอันนะครับ ที่แบบว่าเจ้าต้น honeysuckle ต้นนี้มันมีอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้กลายพันธุ์ของต้น honeysuckle ต้นนี้นะครับ กลายเป็น สิบสอง กลายพันธุ์ครับท่านผู้ชม ราคาก็ขึ้นมาเป็น หกแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านนะครับ มันสถานะซ้ำไงท่านผู้ชมฮะ บางอันก็คือกินฟรีไปเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมค่อยเอา T-Rex เนี่ยมาพ่นกระจายทีนึงนะ เออแต่ก็ยังดียังมีสถานะใหม่ให้ต้น honeysuckle ต้นนี้โผล่มาหนึ่งสถานะนะครับทุกผู้ชม เออประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเจ้า Spino อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยใช้ ไอ ดี ไก่ที่เป็นสวนโล่งๆนะครับ มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกผู้ชม อ่ะมาครับทุกผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบใน ไอ ดี ไก่กันต่อเลยนะครับผม ซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับก็จะมีต้นกุหลาบยักษ์นะครับ ก็จะติดสถานะ Amber นะ อันนี้เพิ่งฉีดไป แล้วก็สถานะฟ้าผ่า สถานะแซนดี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เราอาจจะต้องเลือกสักต้นหนึ่งนะครับ ที่จะมาทำการย้ายสถานะกลายพันธุ์นะสี่สถานะมารวมที่ต้นเดียวนะ คิดว่าน่าจะเป็นต้นนี้แหละทุกผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องย้ายนะครับ ทุกต้นเนี่ยไปอยู่ที่เดียวกันให้หมดเลย อันที่เราแบบจะไม่ได้ใช้นะครับ ไปวางไว้ที่เดียวกัน โอเคแล้วเราก็เอาต้นที่เราจะใช้นะครับมาไว้ตรงกลางแบบนี้ เอาล่ะสูตรผลใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วทุกคน เตรียมตัวกันได้ดีแมวนอนเลย วิแล้วแม่งนอนโหมันนอนที่เดียวกันโคตรเยอะ เอาแล้ว Master Speaker ตรงนี้เลย แล้วก็ย้ายมาตรงนี้โอเคโอ้โหนอนสามตัวท่านผู้ชม กบเริ่มแล้ว พรุม ว้าว บัมบัมสคูลู นะครับโอ้โหใหญ่เท่าๆ Spino เลยท่านผู้ชมซึ่งสูตรนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันสามารถทำให้ใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับแบบใหญ่เท่าสวนหรือใหญ่มากกว่าสวนเราได้อีกนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดวงเนาะเราก็ต้องเก็บแล้วก็ทำเรื่อยๆนะครับอันนี้เผื่อใครแบบยังไม่รู้สูตรผลใหญ่นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับแมวเราด้วยนะ ยิ่งแมวเราเนี่ย เวลสูงนะครับทุกชมหรือว่าเอาไปกลายพันธุ์ลงตู้นั้นแล้วนะครับ เออมันก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะได้ผลใหญ่กว่านี้อีกนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาแมวเนี่ยไปเก็บเลเวลเลยนะครับเวลมันยังขี้หมูขี้หมาอยู่เลยนะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับท่านผู้ชมเอาล่ะต่อไปนะครับผมจะทำการล็อกมันเลย ปึ๊บอ่าล็อกไว้ เพื่อให้ Spino เนี่ย เลือกกินกลายพันธุ์พวกนี้นะครับแล้วก็เอามา ให้กับ Ember Lily ต้นใหญ่ของเรานะครับ อืมรอดูรอดูท่านผู้ชม ตื่นเต้นว่าท่านผู้ชม อยากเห็นอยากเห็น แบบเต็มๆเลยท่านผู้ชมคราวนี้ สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งไปเลย Spino เดินไปแล้ว กินกายพันธุ์ งาม กินกายพันธุ์ไอ้นี่แน่เลย ไอ้ดินเหนียวเมื่อกี้งามโอ้โหกินอะไรบ้างไม่รู้ครับท่านผู้ชมกินยับเลย กินยับเลย รอพูโอ้โห นี่ครับผมท่านผู้ชมนะติดสถานะฟ้าผ่าสถานะดินเหนียวสถานะมูลิสแล้วก็ Twisted นะครับผม สี่กลายพันธุ์เนี่ย กลายเป็นหกร้อยหกสิบสี่ล้านแบบงงๆ แล้วผู้ชมเป็นยังไงครับ นี่แหละคือความสามารถที่แท้จริงของ Spino และการใช้งานของมันนะ เออเขาจะใช้งานกันแบบนี้แหละคือถูกต้องที่สุดแล้ว นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับก็คือทั้ง T-Rex และ Spino นะครับต้องบอกเลยว่าโกงทั้งคู่ นะใช้ดีทั้งสองตัวเลยแต่จะใช้ในคนละรูปแบบกันนะครับคนละสถานการณ์กันนะท่านผู้ชมใครปลูกต้นไม้เยอะนะครับเน้นให้มันดีทั้งสวนเนี่ยก็ให้ใช้ T-Rex ให้มันแบบว่าค่อยๆกินทีละสถานะกลายพันธุ์แล้วไปพ่น นะครับให้ได้มากที่สุดจนแบบเต็มสวนนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายผลใหญ่นะครับหรือว่าเน้นผลเดียวให้มันดีสุดๆไปเลยแบบนี้ นะครับก็ให้ใช้ Spino นะก็คือกินจากต้นอื่นมานะครับสี่ผลแล้วก็มาพ่น ได้มาสี่สถานะนะครับ แต่นี้ก็อยู่ที่ดวงนะว่าเขาจะสุ่มกินสถานะกลายพันธุ์ที่มันซ้ำกับต้นที่เราอยากให้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับคือถ้ามันกินสถานะกลายพันธุ์ซ้ำเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับแถมไอ้ต้นที่กินไปเนี่ย สถานะก็หายด้วย นะครับท่านผู้ชมถ้าไงก็ ใช้งานให้ดีนะครับแล้วก็ ขอให้ดวงดีด้วย <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เล่นอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ถามท่านผู้ชมกันสักนิดนึงนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบไดโนเสาร์ตัวไหนมากกว่ากันนะครับระหว่าง T-Rex กับ Spino เนาะยังไงก็ฝาก Comment กันมาด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย